สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวสาร ติดตามทุกเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ กับ What's Happened CMRU โดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ วันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์จากคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ คว้ารางวัลการแข่งขันและการประกวดทักษะวิชาการและวิชาชีพครูของนักศึกษา ในสถาบันอุดมศึกษาเขตภาคเหนือค่ะ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ นำนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขัน และประกวดทักษะวิชาการและวิชาชีพครูของนักศึกษา ในสถาบันอุดมศึกษาเขตภาคเหนือ ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ เมื่อวันที่ 22 มกราคม 2558 ตามข้อตกลงในการพัฒนางานกิจการนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ ซึ่งการจัดการแข่งขันดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาทักษะทางวิชาการและกิจกรรมนักศึกษาของนักศึกษาคณะครุศาสตร์ ให้เป็นไปตามกรอบมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษาแห่งชาติ หรือ TQF และเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างนักศึกษา อาจารย์ของคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือทั้ง 8 แห่ง ซึ่งผลการแข่งขันทักษะวิชาการวิชาชีพครูนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือ นักศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลชนะเลิศ การประกวดสื่อ ICT ประเภทการสร้างเว็บเพจในหัวข้อ การท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ ประเภททีมได้แก่นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษา ประกอบด้วย 1. นางสาวภัทรวรรณ วงอาริน 2. นายสรัน สวยจริง 3. นายอนุกูล เอี่ยมอ่ำ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดสื่อ ICT ในหัวข้อ การท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์ ประเภทบุคคล ได้แก่ผลงานนักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษา นายสมพร อินถา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดเล่านิทาน ได้แก่ นักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษา นายชลชาติ ชุมภู รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดสื่อการเรียนการสอนสำหรับเด็กปฐมวัย ประเภททีม ได้แก่ นักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ประกอบด้วย 1. นางสาววิภาสิริ วงคำแดง 2. นางสาวโสภิต เอมอยู่ 3. นางสาวจุฑามาศ ดวงอาโน โดยการร่วมแข่งขันในครั้งนี้มีที่ปรึกษาการแข่งขันได้แก่ อาจารย์ดร.ชมัยมน ศรีสุรักษ์ อาจารย์ดร.ประพิน ขอนแก้ว อาจารย์ดวงใจ เนตรสูตร คุณกนิกา คำล่า คุณณัฐกัจยจรี ปินตสม และคุณสุรศักดิ์ สิงสา ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับตัวแทนนักศึกษา ที่สร้างชื่อเสียงให้แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มาณโอกาสนี้สำหรับหน่วยงานใดที่ต้องการแจ้งข้อมูลข่าวสารหรือฝากข่าวประชาสัมพันธ์ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ งานประชาสัมพันธ์กองกลางสำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 053-885-395-7 นะคะ และสำหรับวันนี้หมดเวลาของ What's Happened CMRU ลงแล้วนะคะ กลับมาติดตามอัปเดตกิจกรรมต่างๆ ในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ CMRU Channel หรือพิมพ์ค้นหาคำว่า What's Happened CMRU ได้ที่ youtube.com นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ